โอ้โหย เจอแข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟ ประเดิมจ้า จัดไปเลยครับ กดมาปุ๊บเจอแข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเลยนะครับ สวยครับ สวย
俺を止められる奴はいない。
จัดไปดี โอ้ไม่ทัน อ้าวโดนดิครับ
もらった。
โอ้ย สวยครับ โคตรแม่น โดนอีกครับ โอ้เสียดาย โดนหลอกช็อตนี้โดนหลอกนะครับ
バスケットが好きなんもらった。
หัวทิ่มจ้า รีบเอาคืนมาให้นะ โอเคนะ สวย เราสกรีนสวยนะครับช็อตนี้ ไม่ลงไม่ลง สวยครับ โล่งๆสวยยิงยับนะอย่างนี้
負けねえぞ。
ยังไม่ได้แชร์ stream นะครับกำลังบู๊อยู่นะ เอ้าล้มสิครับยืนเฉยๆก็มาชนนักเลงเกิน เราผลักเซนเตอร์เขานะครับ ผลักเซนเตอร์ให้กระเด็น ลาให้เพื่อน rebound อ้าวพี่เหม่ง โอ้โหนึกว่าจะมาชนพี่เหม่งอีกทีล้มนะบอกเลยพี่เหม่งแข็งแกร่งนะครับ nice pass ด้วย3แต้มชิวๆดีครับอย่างนี้
以内に抑えるんじゃなかったのか。
โอ้โห เหยียบวงไม่ทันนะ
こいつ
สักหน่อยเปล่าเซนโด ต้องขึ้นแล้วแหละจังหวะนี้เซนโด โอ้ย ยังได้รบกวนอยู่นะครับ ไปทันเราไปทัน
俺は最後まで諦めない。
วิซีมีอันตี สวยดีครับ
に負けん。
ล้มไม่ล้มแฮะ ชนนะแต่ไม่ล้ม โอ้โหไม่น่าโดดเลย
ダメだ。
โดนทิปนะ โดนอีกนะ
ダメだ。
สวยครับ
負けねえ。
ต้องสกรีนให้นะครับมีอันติ
負けねえぞ。
ข้างเราชนะถล่มทลายนะครับตอนนี้ อันติซะหน่อย
お前らをぶっ倒す。
ไม่ล้ม
いける。
สวยครับ67ดาวแล้ว วนอยู่แค่นี้นะ ไม่ไปไหนครับ60กว่าดาววนไป